รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ โรงเรียนคุณภาพชุมชน เป็นความพยายามของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ให้เกิดขึ้นจริงอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในทุกยุคสมัย เช่นเดียวกับรัฐบาลปัจจุบัน ภายใต้การนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง ที่ต้องการเห็นภาพการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในทุกพื้นที่ของประเทศไทย รายการ EduGuide 4.0 ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามผลโครงการพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning สำหรับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของโรงเรียนคุณภาพชุมชน หรือชื่อเดิม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ทางสพฐ.จึงได้มอบหมายให้มีการดำเนินการอบรมครูและศึกษานิเทศ ตามโครงการพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณ โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 เพื่อพัฒนาครูให้สามารถใช้เกม จัดกระบวนการเรียนรู้ในห้องเรียน รวมทั้งนำเกมมาเป็นสื่อการสอน ให้ผู้เรียนมีพื้นฐานการคิดเชิงคำนวณ คิดอย่างเป็นขั้นตอน คิดแก้ปัญหา คิดวางแผน ไปจนถึงสมรรถนะคิดขั้นสูง คิดอย่างมีวิจารณญาณ คิดวิเคราะห์ และประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงได้
ในส่วนโครงการนี้นะคะเป็นการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนคุณภาพชุมชนนะคะซึ่งเดิมเนี่ยจะเรียกว่าโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลโดยโครงการนี้จะให้ความสำคัญกับระดับประถมศึกษาก็คือตั้งแต่ป.1 จนถึงป.6 นะคะหลักๆก็คือเป็นการที่มุ่งไปที่กลุ่มโรงเรียน 370 โรงเรียนบวกกับ stand alone ด้วยค่ะซึ่ง stand alone เนี่ยก็คือโรงเรียนที่เขาขาดโอกาสทางด้านการศึกษาเพราะฉะนั้นการที่สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาไปให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณภาพผู้เรียนก็คือเป็นการสอนเรื่องของกระบวนการคิดให้กับผู้เรียนแล้วก็ใช้สื่อที่ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสนุกแล้วก็เกิดความสนใจในการที่อยากจะเรียนรู้ค่ะ
สำหรับขั้นตอนการดำเนินโครงการได้รับความร่วมมือจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดอบรมครูจำนวน 370 คน ศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจำนวน 183 คน โดยมีการพัฒนาหลักสูตร ชุดกิจกรรม คู่มือการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning ฝึกอบรมทั้งสิ้น 14 ชั่วโมง โดยเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการอย่างเข้มข้น จากนั้นหลังการอบรมสำเร็จเสร็จสิ้น คุณครูจะอัปโหลดคลิปการสอนลงใน YouTube โดยให้ศึกษานิเทศเป็นผู้ประเมิน และมีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครู โรงเรียนประจำตำบล และศึกษานิเทศที่เข้าร่วมโครงการ ผ่านทาง Facebook กลุ่มภูมิภาค จนเกิดเป็นนวัตกรรมทางความคิด เพื่อพัฒนาการสอนที่หลากหลาย
โครงการนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันไม่เพียงแต่ลำพังของสพฐ.อย่างเดียว แต่ก็จะมีหน่วยงานของทางมหาวิทยาลัยก็คือสจล.นะคะ ซึ่งให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของหลักสูตรอบรมครูและก็ศึกษานิเทศ โดยก่อนที่หลักสูตรจะนำไปอบรมทั้งครูและศึกษานิเทศ จะต้องมีการตรวจสอบเนื้อหาว่าเนื้อหามีความถูกต้อง และมีความเหมาะสมกับเด็กระดับประถมศึกษาหรือเปล่าหนึ่งในกิจกรรมที่ให้ความสำคัญของโครงการนี้ก็คือการใช้เกมเบสเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นการปลูกฝังในเรื่องของเหตุผลเชิงตรรกะ และเรื่องของกระบวนการคิดแก้ปัญหา รวมถึงเรื่องของการคิดตัดสินใจ ซึ่งตรงนี้หลักๆแล้วเนี่ยเป็นการเตรียมเด็กที่อยู่ในระดับประถมศึกษาในการสอบในเรื่องของพิซซ่าในปี 2022 ซึ่งให้ความสำคัญกับเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นชัดเจน เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง ครูศึกษานิเทศแล้วก็นักเรียน นั่นก็คือคุณครูสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ รวมถึงเรื่องของการวัดและประเมินผล ที่ส่งเสริมในเรื่องของกระบวนการคิด ครูรู้จักการใช้คำถาม หรือการสร้างแรงจูงใจให้เด็กอยากจะเรียนรู้เนื้อหา แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ครูกับนักเรียนก็ออกแบบกิจกรรมที่เรียกว่าการเป็นยูทูบเบอร์นั่นก็คือ create คลิปวิดีโอสั้นๆ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนำมาสู่ที่จะให้อธิบายคนอื่นได้เข้าใจอย่างง่ายๆ แล้วก็สามารถที่จะไป แนะนำคนอื่นได้ค่ะ
โครงการพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning ทำให้นักเรียนวัยนี้ไม่รู้สึกเบื่อหน่าย เพลิดเพลิน เรียนรู้ได้ดี มีประสิทธิภาพ และเกิดกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ ดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.จึงเห็นว่าจะดำเนินโครงการนี้อย่างต่อเนื่องต่อไป ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่
เวลาเราลงพื้นที่ไปเนี่ยค่ะก็จะมีทางทีมมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะไปรับฟังความคิดเห็นของผู้ใช้ว่าใช้แล้วมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอย่างไรบ้างและส่วนไหนที่จะต้องเติมเต็มเนื้อหาให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจากการที่เราไปสังเกตการเรียนการสอนในห้องเรียนพบว่านะคะการใช้เกมเบสเป็นฐานเนี่ยช่วยให้เด็กเนี่ยเกิดความสนุกเพลิดเพลินในการเรียนรู้อีกทั้งสามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีความสนใจในเนื้อหาเพราะว่าเด็กในวัยประถมศึกษาเนี่ยค่ะเป็นวัยที่เขาอยากรู้อยากเห็นแล้วก็การที่มีเกมเป็นตัวเดินเรื่องเนี่ยจะช่วยให้เขาเนี่ยเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นนั่นก็คือเราเริ่มจากการเรียนก็คือเกิดการเรียนรู้เพลินก็คือเรียนแล้วสนุกสนานแล้วก็นำไปสู่เรื่องของครีเอทีฟกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ค่ะ โครงการนี้แม้ว่าเราทำตอนนี้ 370 โรงเรียนในโรงเรียนคุณภาพและก็โรงเรียน stand alone สพฐ.ก็มีแนวคิดที่จะขยายให้ครอบคลุมเต็มพื้นที่แต่ว่าเราจะขอทำที่ของโรงเรียนประถมศึกษาก่อนเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีเยอะแล้วก็ยังมีโรงเรียนในพื้นที่เกาะแก่งที่เขาต้องการสื่อเหล่านี้ซึ่งถ้าครูสามารถเอาไอเดียสื่อที่รองสพฐ.ได้ทำ กระบวนการการพัฒนาหรือวิจัยแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ไปออกแบบกิจกรรมที่สามารถนำสื่อที่อยู่ในท้องถิ่นของเขาเนี่ยค่ะมาใช้ในเรื่องของการสอนเด็กเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ครูเนี่ยมองว่าการเรียนการสอนที่ครูจะต้องผลิตสื่อเองเนี่ยมันจะไม่ยุ่งยากแล้วก็ง่ายต่อการสอนด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการดำเนินงานในโครงการพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning สำหรับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เพื่อสร้างโรงเรียนคุณภาพชุมชน ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง และวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการฝึกอบรมครูและศึกษานิเทศที่เข้าร่วมโครงการกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ Game Based Learning การจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน มุ่งเน้นการสร้างองค์ความรู้ที่คงทน เชื่อมโยงแนวคิดจากนามธรรมเป็นรูปธรรมที่เข้าใจง่าย ทำให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้ได้และเห็นภาพรวม ขณะเดียวกันผู้เรียนได้พัฒนาความคิดอย่างมีวิจารณญาณ สร้างแรงจูงใจและการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ รวมทั้งสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ นำสู่ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งในการฝึกอบรมในโครงการนี้ ทางคณะวิทยากรมุ่งเน้นให้ครูจาก 370 โรงเรียนประจำตำบล เป็นวิทยากรแกนนำ สามารถสร้างสรรค์สื่อการสอนและจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล และให้ศึกษานิเทศมีความรู้ความเข้าใจ สามารถนิเทศติดตาม ตลอดจนให้ข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณโดยใช้เกมเป็นฐานแก่ครูได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ในส่วนภารกิจของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีนะครับในโครงการนี้นะครับ ตัวคณะเองมีหน้าที่ในการที่จะ จัดอบรมนะครับเชิงปฏิบัติการ มีการให้ความรู้นะครับแล้วก็มีการจัดอบรมในลักษณะของ Active Learning นะครับแล้วก็มีในส่วนของคณะครุศาสตร์เองก็มีการออกแบบคู่มือสื่อแล้วก็เกมนะครับเพื่อใช้ในการอบรม และอีกทั้งคุณครูเองแล้วก็ศึกษานิเทศเองยังสามารถเอาคู่มือแล้วก็สื่อที่อยู่ในการอบรมเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดขยายผลในโรงเรียนทั้ง 5 ภูมิภาคของประเทศไทย
สำหรับเกมที่นำมาใช้ในโครงการนี้มีความแปลกใหม่ หลากหลาย และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีการน้อมนำศาสตร์ของพระราชา มาบูรณาการออกแบบเกม เพื่อสร้างการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน รูปแบบ Active Learning ที่เน้นการแก้ปัญหา กระบวนการคิด และการทำงานร่วมกันเป็นทีม
หนึ่งในสื่อเกมที่เรานำมาใช้ในโครงการเนี่ยก็คือ Family นะครับเป็นการใช้ศาสตร์พระราชานะครับมาบูรณาการกับการออกแบบเกม ซึ่งจะในเกมตรงนี้เนี่ยทั้งผู้ เล่นเกมเนี่ยจะมีความรู้ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในหลัก Active Learning การแก้ปัญหาการทำงานเป็นทีม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่มีความหลากหลายมากๆนะครับผม
ภายหลังจากการฝึกอบรมแล้ว คณะวิทยากรได้ลงพื้นที่ติดตามสภาพความเป็นจริง พบว่าครูและศึกษานิเทศ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังคงเพิ่มเติมในส่วนของเทคนิค วิธีการ และประสบการณ์ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ตลอดจนความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีควบคู่กัน
สำหรับการติดตามผลของโครงการนี้นะครับหลังจากการอบรมเนี่ยนะครับเราก็มีการลงพื้นที่ 5 ภูมิภาค เพราะว่าในการลงพื้นที่เองเนี่ยเราจะ มีการให้คุณครูเนี่ยจำลองการสอนนะครับในชั้นเรียนจริงนะครับรวมถึงติดตามการทำงานของศึกษานิเทศในการให้ความรู้กำกับติดตามการสอนของคุณครูในชั้น หลังจากที่จบการสอนนะครับในแต่ละครั้งทีมวิทยากรก็จะมีการประชุมนะครับแล้วก็ feedback การสอนของคุณครูและการติดตามผลของศึกษานิเทศ จากผลที่เราได้ คุณครูเองและศึกษานิเทศเนี่ยสามารถนำความรู้แนวทางเนี่ยไปใช้ได้ดีนะครับแต่เหมือนที่ผมบอกไว้แล้วนะครับวิชาวิทยาการคำนวณเป็นวิชาที่ไม่มีเนื้อหา เพราะฉะนั้นคุณครูและศึกษานิเทศจำเป็นจะต้องใช้ทักษะ นะครับในการออกแบบกิจกรรม ถ้าถามว่าจะทำให้วิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยสามารถออกมาเป็นรูปธรรมได้เนี่ยผมก็ต้องใช้ เวลาในการสะสมประสบการณ์
สำหรับการดำเนินโครงการพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณให้กับนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning สำหรับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล คณะวิทยากรเห็นว่า สมควรเพิ่มระยะเวลาในการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น เพื่อให้ครูและศึกษานิเทศได้มีแนวทางและประสบการณ์ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้มากขึ้นค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคสำหรับมา โครงการนี้ก็คือ 1 ระยะเวลาในการอบรม ทางโครงการเองมองว่ายังไม่พอเพียง เพราะว่าเราในวิชาวิทยาการคำนวณจำเป็นต้องใช้เวลาในการสะสมประสบการณ์ในการออกแบบกิจกรรม แล้วก็ในส่วนของตัวคุณครูเอง ควรจะต้องมีการ ให้ความรู้นะครับในเรื่องของการนำเทคโนโลยีไปบูรณาการในชั้นเรียน ประกอบกับในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าสภาพการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ยเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากๆ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆสำหรับคุณครูในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สิ่งที่ผมอยากจะฝากให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ในการขับเคลื่อนวิชาวิทยาการคำนวณ วิชาวิทยาการคำนวณเป็นพื้นฐานในเรื่องของการคิดนำไปสู่การแก้ปัญหา จนสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีราคาแพงในการจัดการเรียนการสอนก็ได้นะครับ เราสามารถนำสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานำมาเป็นโจทย์ในการออกแบบกิจกรรม และจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับมีความสนุก นะครับ พอสนุกเด็กก็จะได้ความรู้นะครับ ตามคอนเซปต์ของ Game Based Learning นะครับ เรียนเล่นสนุกแล้วก็ได้ความรู้ครับผม
คุณผู้ชมคะ ระบบการศึกษาทั่วโลกในปัจจุบัน ล้วนให้ความสำคัญกับการปลูกฝังทักษะนักเรียน ให้มีพื้นฐานการคิดเชิงคำนวณ หรือการคิดอย่างเป็นขั้นตอน คิดแก้ปัญหา คิดวางแผน พัฒนาไปจนถึงสมรรถนะการคิดขั้นสูง คิดอย่างมีวิจารณญาณ และคิดวิเคราะห์ ซึ่งเป็นเป้าหมายปลายทางของโรงเรียนคุณภาพชุมชนค่ะ สำหรับวันนี้รายการ EduGuide 4.0 หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ครั้งต่อไป ทีมงานรายการ EduGuide 4.0 ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
EduGuide 4.0 ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้